เอาเขาทับพี่
เอามาดูอีกคลิปหนึ่งครับ นี่
บ่ได้
ทีมงานก็ประกอบหัวจรวดแล้ว
เอาเขาทับพี่
เตรียมใส่ใบมีดครับ
แต่ว่าตัวนี้มันถอดได้
มันถอดต้นนั้นมันถอดออกแล้วดิ
จะได้ศูนย์ไหมเนี่ยจะได้ศูนย์ไหม
ระวังมือระวังมือแม่น ถือตัวนี้ง่ายกว่ายังได้คมกัน
ชุดเท่าไหร่เนาะนี่ใบมีดนี่มาเป็นชุดเลยเหรอ
ชุดเลย
อืม
เพราะว่าไอ้ราวตัวนั้นมัน งอหมดแล้ว
น็อตสามตัว
นี่นะ
เต็มเลย
โอ้นี่นะ
เมื่อจะไหนตอนเรา
ดู
เอาอันนี้ออกเอาปากกาออกเลย
นี่ชุดที่ชนครับ
รถตัวเนาะ งั้นที่ถอดน็อตแล้วเหลือออก น็อตก็หัก
มันคือ เนาะ
ต้องได้ศูนย์นะครับ เนี่ยพวกเนี่ย ถ้าไม่ได้ศูนย์นี่ใบมีดมันก็จะขัด มันไม่ลื่น มันก็จะเกี่ยวยาก
มันเสียดึงไง
กูว่ามันเสียปกติมันต้องอยู่ตรงนี้
ทำไม
ไอ้บัง ประกับก่อนประกับก่อน
ครับ
ประกับก่อน
ตัวนี้น้ำเกลือ
ได้ทีหลัง
เออบาไว้ก็ได้กระโดด
จะไปตาม600บ่มึงยังว่าบาปกูเลยนะ
เขาไปยังข้ามเขา ไอ้พัน
โอ้ลื่นอยู่ลื่นอยู่
ติดตัวนั้น
เอาติดแล้ว
ตัวนี้ติดตัวนี้ ศูนย์
ย้อนลิย้อนลงกี่ไป
ติดตัวนี้
ตึงย่างตัวนั้น
ตัวนี้ตึงตัวตึงก็มีตัวมันตึงก็มีมันต้องไล่ตึงกัน ไม่ใช่หู
มันต้องไล่ตึงแล้ว
โอ้กระเบื้องในหัวจรวดทุกคนเลย เดี๋ยวนะ ตีแท่งบ่
ตัวนั้นน่ะเงื่งขึ้นแห้ง
เออตัวนี้เลยเงื่อนขึ้นแห้ง
ช่องอัน
แล้วก็ตัวพุ่นมันสิตามแห้งอันอีกตัวหนึงอีกตามแห้ง
ตัวนี้ทำนี่ตัวนี้
ลองคายดูก่อนลองคายดูก่อน เออเอา
พอแล้วพอแล้ว
ตึงตึงตึงเมื่อตัวอันเหมือน
เออนี่ได้แล้วเออเอ้ยเกือบเกือบเออ
เขาด้วย
โอ้มันต้องตึงแน่นได้ดอก
ตึงไง
เออมันยังสิได้ศูนย์มัน
ห้องเวียนโอ้
อ๋อซื้ออยู่ดอกเว้ย
ได้อยู่เพราะนี่
บ่ต้องตึงก่อน
มันต้องตึงน็อตอีกเด้ทีนี้
ดึงน็อตก่อนมัน
ต้องตึงต้องตึงแล้วเราจังโยกมึงมันจังฮู้
เออ อันนี้มันคืออะไร อ๋อหัวจรวด รุ่นไหนนี่
BPT
BPT กี่บาทเนี่ย
ไม่รู้ ของลื่น ของฟรี
ของฟรี ไหนดูหน่อยสิ ปกติซื้อกันเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าหัวจรวดแมงป่องก็190 195แถวนู้นก็ 150 160แถวนี้ก็บวกอีก40-50
โอ้ 100 กว่าบาท
บาท
มันเป็นอะไรเหล็กหล่อเหรอ
อีกโล
อ่ะเจ๊หมู อ่ะก็เดี๋ยวพาไปดูข้างบนกันหน่อยครับ
ตัว นี้โดดตัวนี้ขึ้น มันสิเป็นปัญหาคู่มือ
นี่ บันไดตัวนี้พับได้ไหมนี่
พับได้ดิ
พับให้ดูหน่อย
เฮ้ย ก็นี่ไงมันดีดขึ้น
อ๋อ ว้า ไปดูรายละเอียดกันหน่อยครับ โอ้นี่ดู หมวกนี้ก็สวยดีนะ
กูมา
อะ อะไรขายอะไรอ่ะ ปลาดุก
อยู่ไหนเนี่ย
ออกแบบได้สวยดีนะ
บ่เราเปลี่ยนมี
ขอบคุณชัย
ไม่ธรรมดา
หัวจรวดใหม่บ่
ต่อมาปักหมุดโรงเรียนบ้านว่า
เออเอาตัวเก่ามาเมืองมาเทียบเบิ่ง ราคามันได้
อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์สกรีนหรือเปล่า สกรีนนะครับ
อันนี้เขาแห้ง
ไปดูตรงนู้นหน่อย ดูด้านบนกันหน่อยครับนี่ตรงนี้
มันเสียจะเป็นว่ามัน
เป็น
ถือโทรศัพท์ตลอดนั่นแหละ
ด้านข้างอุ้มนะครับจะมีที่ยืนตรงนี้ นี่
หลายอัน
ทำ safety ให้ด้วยตรงนี้ แจ๋วเลย
มันหักอยู่บ่กี่ต้น
แผงข้าง อุ้มใหญ่อยู่นะนี่ จะ3 ตันได้ป่ะนี่
ดีกันแน่ก็แน่
ได้ไหมนี่
เออ
เอาแต่2 ตัน 5ก็พอแล้ว
นี่มันเสียสามอัน
โอ้
นี่ตัวนั้น
ข้างบนนี่คือเลสหมดเลยนะครับไม่มีเหล็กนะครับ
ตาม ตัวไปน่ะ
ไม่มีเหล็กเลย
บ่ นี่ตัวข้างคู่กันนี่ล่ะแล้วตัวนี้ตามอีกอันหนึง
แต่ตัวบางผุนมันบ่มีมาเลย มันหาอยู่บุญเลย เนี่ย
แต่ตรงนี้โล่งๆเลยนะ
คือต่ำลงอย่างทุกครั้ง
น่าจะมีทัวร์แบบ
นี่ตัวนี้แห้งต่ำแห้ง
เชื่อมดัด
มีราวกัน ทำไมไม่ทำราวกันตรงนี้ด้วย ทำได้ไหม
กันอะไร
กันคนตก
มันกันไม่ได้หรอกพี่ถ้าจะคนตกมันต้องเป็นกรงเลยเหมือนรถคีบอะใช่ไหมล่ะ
เนี่ย
มันไม่สวยอะดิ
อ๋อมันไม่สวยอ่ะแล้ว
แล้วก็มุมมองเข้าล้มอะ
โอ้
เกะกะ
อ๋อมันบางสายตาใช่ไหม
ใช่ ทฤษฎีน่ะเยอะอยู่บางคนมีแต่คนท้วงอย่างนี้เลย
เออ
เอา
เออ
มีตัวใหม่สี
มีแต่คนท้วงไอ้ตรงเนี้ยทำไมไม่ทำกันตก
เอาสีเขียวใส่
ใช่
เสียดมพูดหน่อย
ทำกันตกต้องทำเหมือนรถคีบไปเลยทำเป็นลูกกรงห้องขังอ่ะอย่างนั้นไม่ตก
เอาสีเขียวใส่ตัวปลดเบิ้ง เออใส่ตัวปลด
อ๋อ
แล้วจะรับได้ไหมเหมือนนั่งในกรง
ใช่ไหม
แล้วเวลามันติดปากติดอะไรเราก็โดดข้ามมาเนี่ย
อ๋อ
เวลาลงข้ามฟางใช่คือพี่จะอ้อมไหมน่ะเอาระวัง
ยาก
พี่ลง
อ่ะ มันเคยมีคนตกไหมคนขับ
ไหน
มีไหม
ดูสี
มีไหม
เดี๋ยววะ
จะเหลือแล้วลองชนตองจริงอ่ะตีลังกาลงเลย
ได้
ใช่ไหม
ใช่
เออเอาสีเขียวมา
ถ้าถามว่ากันตกก็
เออ
แทนตัวยอนเบิ่งเหมือน
ต้องใส่เข็มขัด
เออต้องใส่เข็มขัดได้ไหม
เรียกตัวไม่ได้
ใช่ได้
เออ
ตัวไหนเนี่ย
แต่พี่จะขับใส่ไหมล่ะ
ตัวนี้บ่ยอน
ไม่รู้แล้ว
โอ้พี่ขับรถยนต์นั่งแอร์ใช่ไห
เออตัวใบไอ้โป๊ะ
<laughs> ขนาดผมขับรถยนต์ยังไม่ค่อยใส่เลย
มนี่ ใช่เห็นไหม
เกิดมันเดียว
เกะกะ
มันเกะกะเออถ้ามีคาดเข็มขัดมันก็โอนะ เออ ถ้าคาดเข็มขัดก็ได้นะ
เออ
เนี่ย
เออ
ทฤษฎีมันได้หมดเลย
ใช่ไหมแต่ปฏิบัติไม่ได้
ใช่ก็เหมือนกฎจราจรเนี่ยเขาห้ามวิ่ง90ใช่ไหมเราไปวิ่ง104
ใช่ไหม
105นะ
เออ ถนนทางตรงให้วิ่ง90ได้ไง
ใช่
ทำรถมามีแต่แรงๆ
ห้ามเบรกถนนได้มาตรฐานมันเหมือนเขาบอกกันเลย
เบอร์ตอนนี้เบอร์แล้ว
ก็ประมาณนั้นนะมันมีเหตุผลของมันนะ ก็คือที่เขาไม่ทำอ่ะเพราะว่า
เราก็ลองเอาตัวเก่าใส่เบิ่งใส่ตัวเชือดเบิ่ง
มันมองยาก
นะ
ได้ปะ
แต่มันก็อันตรายกับเราเหมือนกันนะครับ
ตัวเก่าสีแดง เอาตัวแดงๆนะใส่ตัวเทีย
ลองคิดดูว่าเราจะ safety ตรงนี้ได้ยังไง
เออ แล้วมันก็สิเฉือดไปอีกวันนั้นก็เอาตัวเขียวอัดเลย
มีนะที่ว่าขับรถตกแล้ว คนโดน เนี่ยราศีสไลด์ใช่ไหมเอ้ย ที่เพิ่งมีข่าววันก่อนนะ
ทำไม
ลองตัวไหนก็
ก็ตกไปนี่แหละ
เอาลองตัวเขียวก่อนเอาตัวไหนมา
พี่ไม่ต้องคิดมากเลยคนมาจับหนูยังตายเลยไม่ได้อยู่บนรถเกี่ยวใช่ไหม
เออได้แล้วตัวนั้นแหละ
เออใช่ เออ
เอาใส่ดีๆ
ที่ถอยเหยียบอ่ะ
เออ
นั่นแหละ
เอาตัวไหนวะเนี่ย
ตายเลย
เออตัวนี้วัน
ตัวนี้บ่
นั่นแหละไอ้วิ่งไล่หนูก็นั่นก็โอ้โหอย่าไปวิ่งเลย
นี้ตัวนี้ พอแล้ว วันนี้เหลือตัวนี้มาปลดตัวนี้
ทางมัน ตาเป็นงานเดียว
โอ้ตรงนี้เขาก็ทำหมวกเหมือนกันนะนี่นี่ อะไรของดี เมือง อะไรวะ เมืองอะไรนะ เมืองแหล่นะ นี่เบอร์โทรตามนี้นะนี่ถ้าใครจะ โทรไปสั่งรถเนี่ย นี่
อัดใส่เลย
พรประภัสสร
จังหวัด
ดูฝั่งนู้นหน่อย
ลุงนาย แม่ฮะ
ฮึบ
มันทุกเรือ
ว้า
ตึงแห้งเฉือดเลย
เอามา ทุกเรือ
เนี่ยทุกเรื่อง
หลักๆสายพานจะอยู่ฝั่งนี้นะเยอะ
แล้วมันเฉือดตัวฝุ่นตัวทุ่งของมึงนี่ มันกดเออ
บอกมันห่างอยู่นี่ห่าง ห่างไม่บีเลยนะ
ห่างอยู่หรอ
นี่วะนี่นี่ดำตรงนี้
โอ้นี่ control อยู่ซ้ายเหรอ
ซ้าย ขับขวาไม่เป็น
มันบีบตัวไม้ดม บีบเนี่ย ตัวไม้มันบีบ มันทันสึก
ลงมาแล้ว
ใบมันต้น
มันอยู่ส่วนกลางนี่กลางห้างวะ กลางส่วนห้างใจ
สายพาน สิงเขียว มีลังเครื่องมือ พับได้ด้วย
บอกเขาขืนใส่น็อตนะเขาเล่นท่ายากว่าน่ะมันก็เลย
เป็นไหนเนาะเป็นไหน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไกลแล้ว
ทั้งหัวเลยครับนี่
เดี๋ยวก็จะได้ใส่เกลียวแล้วครับ
ลายเลย
เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะลื่นไหลหรือเปล่าเนี่ย
พุ่นปีนหอกพุ่น
อันนี้มัน แต้มติดเลยเหรอ
ใช่
แต้มติดกับอันนี้เลย
ต่อยเหรอ
อ๋อ
มันไม่ทันเร็ว
แต้มเลย
มันต้องจับน็อตจับน็อตยาว
อ๋อ ไม่ทัน จัดไป นี่คันชัก ใส่คันชักประกอบคันชัก ไก่แล้วไก่แล้ว
ไก่อะไร
ไก่จะได้เกลียวแล้ว
หมุนน้อยนะพี่
ปากตัวนี้เคยชนเมื่อปีที่แล้วนะคันนี้
หมุนกลับเลย
ปากตัวนี้ ปากเพชรเจริญ
หมุนใจเหลี่ยม
น้องที่ได้เกี่ยวเป็นเลย
เอา
ซุป
ไอ้คันชักนี่ใส่ยากอยู่นะ เลยก็ต้องถอดอะไรนี้ออกนะ ไม่รู้ว่าสูตรนี้หรือเปล่านะ
อืม
ฮะ สูตรไหนนี่
มันสูตรที่ตอนที่เขาใส่แล้วเขาจะถอดเปลี่ยนลูกปืนเนี่ยมันจะต่อง่าย
เออ
เขาเตรียมไว้
บอกว่ามันรุดลงเลย
หลุดแล้ว
ลุกแล้ว
เขาก็เจียวเลย
ผมสั่งให้ถอดออก เพราะว่าย่ำมันแตกย่ำเขาเฮ็ดมันเฮ็ดยากครับกลางตรงนั้น
อ๋อ
ห้อยเกียร์ในปีไกลแล้วมัน
อืม
เนี่ย
เออนี่เป็นต้นต่อก็เฮ็ด
คือมาก็ไม่ได้เป๊ะทุกอย่างนะครับ ต้องมาตัดแต่งด้วยนะครับ
ฮะ ทอดว่ามัน
ไม่ง่ายไม่ง่าย ต้องอัดจาระบีบ่อยๆเนาะตรงนี้ ช่างเราเยอะครับเรา
ถอยอีก
หลายความคิดนะ
ถอยอีก เดี๋ยวยี่เสร็จ
เอา
โอตาอยู่มาทุกคันนะครับ
อีก อีก
ดังเดิมเจ้าแรก
อ๋อ
ตั้งแต่คันแรกของหมู่บ้านของลูกหลานเลย
มันถอยไปอีกสี่บ่ได้บ่
คันนี้นะ
มีแต่ออกอย่างเดียว
ตา
อ๋อตาเนี่ยนะ
เอาโอเคพอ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 
อยู่คันแรกของลูกหลานเลย ของเสียเหลา มาอยู่มาทุกคันนะ
ไอ้แป้งนี่
เนี่ยนะ
ครับ
ตาเนี่ยนะ
เคาะเคาะเลย
นี่
โอ้แสดงว่ามีประสบการณ์เยอะ
เอ
เออ
อจับไป
ก็ได้เอามันลงเนาะ
เอา จับทำเล็บนี่
ตาเอาจริงแล้ว
จับไปดิ
คือเอียง
เอาบ่
คงไม่เสร็จนะครับวันนี้นะครับ
ต่อไปท่าน
สู้กันต่อไปครับอาชีพนี้
เนี่ยแต่ปอมันเลยแตก
ถอยตัวนี้ออก
ขึ้นก่อน
ขึ้น
ล่องอันนี้ไหม
เดี๋ยวแตก
แต่ว่านยายมันบ้านละกะเอาไปยังงั้นจนคำพอดีแล้ว
ลองสลับเอาตัวข้างในมาใส่ข้างนอกขึ้นได้อีกห้อยกูเขาจังไหน
เกี่ยวแต่คนหมู่พุ่นน่ะยังหน้ากับตะอื้อ มาพี่ใหญ่
ตอนเขา
โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายกับชุดตึงสายพานครับตรงนี้ดู การออกแบบก็ แจ๋วเลยนะนี่ดูครับ
เออดิ่งกลัว
ง่ายดีนะนี่
เขาติดป้ายเด้ผู้ใหญ่พร้อมเกี่ยวโอ้พร้อมเกี่ยวนั่นดิ
ทำง่ายดี
เขาติดป้าย
ต้องพี่พร้อมเท่านั้น
สีลม
ผู้ใหญ่พร้อม
อูอื่นทำอย่างนี้ไหม
ฮะ
อูอื่นทำอย่างนี้ไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ เนี่ยเพิ่งเคยเห็น
ถ้ามีก็ส่วนมากก็จะเป็นค้อนตอกลูก
ใช่ไหม
แล้วก็เล่งเลย
เออเว้ย ใครออกแบบให้นี่
ฮะ
อูเขาออกแบบเองเหรอ
โอ้ยหัวพอดีช่างไอ้คนที่มาเมื่อวานน่ะ
อ๋อ
พี่ดูแต่หัวนี่เขากึ่งใส่แล้วนี่หัวน็อต
เออเว้ย
ปกติมันไม่ได้มีนะ เขากึ่งแล้วเขาก็เชื่อมแล้วก็เอาไปเครื่องกัดรอยเชื่อม
อืม
ดูเขาทำ
เออ
แล้วดูขาลูกรอบมาฐานเลย
ไม่บางอู่เขาจะเป็นซองตรงนี้ทีเดียวนะ
ใช่แล้วก็ค้อนตอกลง
เออเนี่ยซองตรงเนี้ย อันนี้เออเว้ย เข้าท่าดี พวกนี้เครื่องเลเซอร์ตัดหมดเลยนี่เนาะ
เลเซอร์ทั้งหมด เขามีเลเซอร์
อ๋อ
ทั้งคันน่ะไม่มีแก๊สตัดเลย
เลเซอร์หมดเลย
มีแต่เลเซอร์
โอ้
แล้วนี่ก็เลเซอร์กัดเอานะเฟืองตัดเอา
ไหน
มันเอาสองแผ่นหมด
ตรงเนี้ย
ใช่ ตรงเฟืองนั้นเหมือนกันนะไอ้เฟืองสวิงอ่ะ
เฟืองนี่นะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ตัวสวิงนู่น
ไหน
ตัวสวิงบนมันเอาเลเซอร์ตัดเอา
โอ้
ตัวเขียวๆข้างบน
เจอกันใหม่ครับ กลับก่อนเด้อ กลับก่อน
ไม่ไปไหน
กลับแล้ว เย็นแล้ว
4 โมงเย็นแล้ว
<laughs>
ไม่ได้สักไร่เลยวันนี้
เจอกันใหม่ครับ